เพิ่งคลอดลูกสามีขอหย่าในวันเดียวกัน แต่สิ่งที่เธอทำหลังจากนั้น ไม่มีใครคาดคิดได้ ความลับที่เขาซ่อนคือฝันร้ายที่กำลังจะกลับมา เรื่องราวของแม่คนหนึ่งที่จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกของเธอ จนถึงวินาทีสุดท้ายคุณจะไม่มีวันลืมตอนจบนี้ เพิ่งคลอดลูกสามีขอหย่าเธอทำสิ่งที่ไม่คาดฝัน เสียงลมพัดเบาๆแทรกผ่านม่านหน้าต่างโรงพยาบาล กลิ่นยาและน้ำยาฆ่าเชื้อยังติดอยู่ในจมูกของเธอ แสงแดดอ่อนๆส่องกระทบผิวหน้าซีดเซียวของหญิงสาว เธอนอนอยู่บนเตียงคนไข้มือยังจับมือทารกที่เพิ่งลืมตาดูโลก ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าหนักแน่นของสามีทำให้เธอรู้ว่าเขามาแล้ว เธอยิ้มอ่อนแรงหวังว่าจะได้คำพูดปลอบใจ แต่เขานิ่งเงียบดวงตาเย็นชาอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน เราควรหย่ากัน คำพูดนั้นหลุดออกมาราวกับคมมีดเฉือนกลางใจ โลกทั้งใบของเธอหยุดหมุนชั่วขณะ เสียงหัวใจเต้นดังจนกลบทุกเสียงรอบข้าง เธอไม่พูดอะไร เพียงมองหน้าเขาอย่างไม่เชื่อสายตา น้ำตาไหลเงียบๆราวกับสายฝนในคืนที่ไร้ลม เสียงทานกล้องขึ้นทันทีราวกับรับรู้ถึงความเจ็บปวด เขาถอยหลังไปหนึ่งก้าวมองเด็กน้อยอย่างไร้ความรู้สึก เธอกระชับลูกเข้าหาตัวแน่นขึ้น กลิ่นน้ำนมและเหงื่อของเธอผสมปนกันจนรู้สึกคลื่นไส้ แต่เธอยังเงียบอย่างนิ่ง เขาวางเอกสารลงบนโต๊ะปลายเตียง เสียงกระดาษกระทบโต๊ะดังสะท้อนในใจเหมือนฟ้าผ่า เธอเหลือบมองมันเห็นชื่อของตนถูกพิมพ์ไว้ด้วยหมึกดำ ลายเซ็นของเขาเรียบร้อยอยู่แล้วรอเพียงเธอเท่านั้น ในห้องยังคงเงียบสงัด ได้ยินเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรสม่ำเสมอ เธอหายใจเข้าลึกดวงตาจับจ้องเอกสารอย่างไร้แวว ในหัวเธอกำลังคิดบางสิ่งที่แม้แต่ตัวเองก็ไม่คาดฝัน มือที่สั่นไหวหยิบปากกาขึ้น แต่ไม่ใช่เพื่อเซ็นเอกสาร เธอเดินไปที่ลิ้นชักข้างเตียง เปิดออกด้วยแรงสั่นระริก ภายในมีกรรไกรสำหรับตัดผ้าพันแผล แสงสะท้อนจากเหล็กเย็นเฉียบทำให้เธอรู้สึกหนาววาบ เธอหยิบมันขึ้นมาในมืออย่างแน่วแน่ เขาถามเสียงสั่น เธอจะทำอะไร เธอไม่ตอบ เพียงเดินเข้าใกล้ช้าๆ เสียงฝีเท้าบนพื้นห้องขัดกับจังหวะหัวใจที่เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาก้าวถอยหลังแต่สายตาของเธอจับจ้องไม่ลับไปไหน แววตานั้นไม่ใช่ของแม่คนเดิมที่เขาเคยรู้จัก มันเต็มไปด้วยบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เธอหยุดยืนตรงหน้าเขา แล้วทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอหยิบมือของเขาขึ้นมา บีบมันแน่นจนเขาสะดุ้ง สายตายังคงจ้องเขาไม่กระพริบ กรรไกรยังอยู่ในมืออีกข้าง เขาพยายามดึงมือกลับ แต่แรงของเธอแน่นราวกับถูกตรึงด้วยโซ่ นี่ลูกของเราเธอกระซิบเสียงเย็น แต่เธอเลือกจะทิ้งเขาไป เขาอ้าปากจะพูด แต่เธอชูกรรไกรขึ้น ปลายแหลมวาววับอยู่ห่างจากคอเขาเพียงไม่กี่เซนติเมตร เสียงหายใจของเขากระชั้นและติดขัด มือเธอสั่นเล็กน้อย แต่สายตาไม่เปลี่ยน ในหัวเธอเต็มไปด้วยเสียงคำถาม ทำไมต้องเป็นเธอที่ถูกทิ้ง ทำไมหลังจากเสียเลือดเสียร่างกายเสียใจถึงที่สุด เขาจึงเลือกหนีไปง่ายๆแบบนี้ เสียงทานกล้องขึ้นอีกครั้ง ทำให้เธอชะงัก กรรไกรในมือค้างอยู่กลางอากาศ เขารีบฉวยจังหวะนั้นดึงตัวออกถอยหลัง เธอยังนิ่ง ดวงตาค่อยๆหันกลับไปมองลูก ทารกตัวน้อยขยับมือเล็กๆควานหาอ้อมกอด เสียงร้องเบาลงเมื่อได้กลิ่นแม่ เธอวางกรรไกรลงบนโต๊ะ เดินกลับไปอุ้มลูก ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยคราบน้ำตาและหยาดเหงื่อ แต่แววตากลับแน่วแน่ยิ่งกว่าครั้งไหน เธอไปได้ เสียงเธอเย็นและเรียบ เขายืนงงไม่กล้าขยับ ไปจากที่นี่ไปจากชีวิตฉันและลูก เขายังไม่ก้าว เธอตะโกนเสียงดัง เสียงดังก้องสะท้อนในห้องจนพยาบาลหน้าห้องสะดุ้ง ประตูเปิดออกทันที พยาบาลสองคนเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นตกใจ เธอชี้ไปที่เขา เขาไม่ใช่สามีฉันอีกต่อไป พยาบาลหันไปมองเขาอย่างระแวง เขาถอยหลังช้าๆมองเธอครั้งสุดท้าย ก่อนจะเดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไรอีก เธอยืนเงียบกับลูกในอ้อมแขน ห้องทั้งห้องกลับมาเงียบงัน แต่อุณหภูมิในใจเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หญิงสาวคนเดิมได้ตายไปแล้วในวันนั้น และผู้หญิงคนใหม่ที่ถือกำเนิดขึ้นมา พร้อมจะทำในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าคิดมาก่อน เธอยืนหน้ากระจกมองเงาสะท้อนของตัวเอง ผมยุ่งเหยิงใบหน้าซีดเซียว แต่สายตากลับแข็งกร้าว ไม่มีน้ำตาอีกต่อไป ไม่มีคำถามอีกแล้ว เธอหันไปมองลูกน้อยที่หลับอยู่ในเปล เสียงลมหายใจเบาๆของเด็กน้อยคือสิ่งเดียวที่หล่อเลี้ยงหัวใจเธอ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็กลายเป็นแรงผลักดันให้เธอทำในสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ในคืนเดียวกันนั้นเธอเก็บข้าวของเงียบๆ เงินสดในซองแดงจากญาติยังคงวางอยู่บนโต๊ะ เธอหยิบมันทั้งหมดยัดใส่กระเป๋า คว้าเสื้อผ้าของลูกห่อผ้าอ้อมด้วยมือที่สั่น โลกภายนอกยังมืดสนิท ไฟถนะนกกระพริบสลัวราวกับเตือนอะไรบางอย่าง เธอเดินออกจากโรงพยาบาลอย่างเงียบเชียบ ไม่มีใครสังเกตเห็นเธอไม่มีใครหยุดเธอ รถแท็กซี่สีเหลืองจอดอยู่หน้าทางเข้า เธอขึ้นรถโดยไม่หันกลับไป ไปสถานีตำรวจเธอบอกเสียงเบา มือยังโอบลูกแน่น ภายในรถเงียบสงัดมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ไฟถนนเรียงกันเหมือนเส้นทางที่ไร้จุดหมาย แต่ในใจเธอรู้ดีว่าเธอกำลังจะทำอะไร เมื่อถึงสถานี เธอเดินเข้าไปช้าๆ กลิ่นกาแฟและบุหรี่เก่าลอยมาแตะจมูก เจ้าหน้าที่ชายวัยกลางคนเงยหน้าขึ้นมอง ฉันต้องการแจ้งความเธอพูดชัดถ้อยชัดคำ เกี่ยวกับสามีฉัน เจ้าหน้าที่มองเธอด้วยแววตางุนงง เธอวางเอกสารการหย่าและสำเนาบัตรประชาชนของเขา แล้วเล่าทุกอย่างด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่ในคำพูดนั้นเต็มไปด้วยรายละเอียดที่ไม่ใช่แค่เรื่องหย่า เขาทำร้ายฉันทั้งร่างกายและจิตใจ ก่อนคลอดเขาขู่จะเอาลูกไปถ้าฉันไม่ยอมเซ็น เขาไม่ได้ต้องการหย่า เขาต้องการลบฉันออกจากชีวิตลูก เจ้าหน้าที่ขมวดคิ้วจดบันทึกเงียบๆ หญิงสาวหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดคลิปเสียงที่เธอแอบอัดไว้ก่อนคลอด เสียงของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวและคำขู่รุนแรง ห้องทั้งห้องเงียบสนิท แม้แต่ลูกน้อยในอ้อมแขนก็เหมือนจะหยุดหายใจ เจ้าหน้าที่เงยหน้ามองเธออีกครั้ง และในวินาทีนั้นเองการต่อสู้ของเธอได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง เจ้าหน้าที่ลุกขึ้นจากเก้าอี้ หยิบแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลเก่าๆขึ้นมา เขาเปิดหน้าใหม่เขียนชื่อของเธอเป็นบรรทัดแรก เราจะดำเนินการให้เร็วที่สุด เธอพยักหน้า ดวงตายังแน่วแน่ แม้ขอบตาจะแดงก่ำแต่ไม่มีน้ำตาสักหยด ลูกน้อยขยับตัวเบาๆซุกหน้าเข้าหาอกแม่ เจ้าหน้าที่อีกคนเดินเข้ามา หญิงสาวยื่นหลักฐานทั้งหมดให้ ภาพถ่ายรอยฟกช้ำสมุดฝากครรภ์ที่ขาดเป็นรู และข้อความข่มขู่ในโทรศัพท์ที่เธอเซฟไว้ เธอเก็บทุกชิ้นทุกบาดแผลทุกคำพูด ไม่ใช่เพราะความแค้น แต่เพราะเธอรู้ว่าหากเธอเงียบคนต่อไปอาจเป็นผู้หญิงอีกคนที่ไร้ทางหนี เวลาผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง เจ้าหน้าที่เชิญเธอไปให้ปากคำละเอียด ห้องสอบสวนเล็กแสงไฟเย็นเฉียบ แต่เธอกลับรู้สึกอบอุ่นกว่าบ้านที่เคยอยู่ เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างไม่ปิดบัง แม้บางช่วงจะต้องหยุดหายใจ แม้เสียงจะสั่นเมื่อพูดถึงคืนที่เขาบีบคอเธอ และบอกว่าเธอไม่มีสิทธิ์เลี้ยงลูก หลังการสอบสวน เจ้าหน้าที่วางมือบนไหล่เธอเบาๆ เธอเข้มแข็งมาก คำพูดสั้นๆนั้นทำให้เธอแทบจะล้มทั้งยืน ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่มีใครพูดกับเธอแบบนั้น โดยไม่ตัดสิน ไม่กล่าวโทษ คืนนั้นเธอไม่ได้กลับโรงพยาบาล แต่ถูกส่งไปยังบ้านพักฉุกเฉิน ห้องเล็กๆที่มีกลิ่นสบู่อ่อนๆ และเสียงเพลงกล่อมเด็กเบาๆ เตียงเล็กๆหนึ่งเตียงผ้าห่มสะอาดหนึ่งผืน เธอวางลูกลงเบาๆ แล้วทรุดตัวนั่งที่มุมห้อง แสงจากไฟหัวเตียงส่องกระทบรูปถ่ายเก่าที่เธอยังถือไว้ในมือ ภาพวันแต่งงานที่เธอเคยเชื่อว่าคือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เธอฉีกมันครึ่งหนึ่ง ครึ่งของเขา อีกครึ่งเธอวางไว้ข้างลูก ชีวิตใหม่ของแม่เริ่มแล้วนะลูก ในขณะที่เธอกำลังจะหลับตา โทรศัพท์เงียบๆในกระเป๋าก็สั่นขึ้น หน้าจอสว่างวาบแสดงชื่อคนที่เธอไม่คิดว่าจะได้เห็นอีก เธอไม่รับสาย แต่มือกลับกดบันทึกเสียงอัตโนมัติ สิ่งที่ได้ยินจากปลายสายทำให้เธอลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ และลุกขึ้นยืนทันที เสียงจากปลายสายดังลอดออกมาชัดเจน เธอคิดว่าหนีฉันพ้นเหรอ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ไม่มีคำขอโทษไม่มีความเสียใจ ลูกเป็นของฉัน ถ้าไม่กลับมาฉันจะทำให้เธอไม่มีวันได้เลี้ยงมันอีกเลย เสียงนั้นเย็นชาเหมือนมีดแหลมเฉือนลึกเข้าไปในหัวใจ แต่ครั้งนี้เธอไม่สะทกสะท้านอีกต่อไป เธอกดหยุดบันทึก แล้วแนบไฟล์เสียงส่งให้เจ้าหน้าที่ทันที นิ้วของเธอมั่นคงไม่มีความลังเล หัวใจเธอเต้นช้าแต่หนักแน่น เธอรู้ดีว่าเขาไม่ใช่แค่ผู้ชายที่นอกใจ แต่เขาคือภัยที่พร้อมจะกลืนทุกอย่างในชีวิตเธอ รวมถึงลูกน้อยที่ไร้เดียงสา และเธอจะไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอีก รุ่งเช้าเจ้าหน้าที่เรียกเธอเข้าไปพบ เขาบอกว่าคำพูดของเขาในสายโทรศัพท์ เป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุด และตอนนี้หมายเรียกถูกออกแล้ว เธอยืนนิ่งรู้สึกเหมือนหินหนักถูกยกออกจากอก แต่ลึกในใจเธอก็รู้ว่านี่เพียงแค่จุดเริ่มต้น การต่อสู้ของแม่คนหนึ่งยังไม่จบ และศัตรูที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่เขาคนเดียว ในบ่ายวันเดียวกัน เธอพาลูกไปตรวจร่างกาย โรงพยาบาลใหม่สะอาด อบอุ่น หมอหญิงยิ้มอ่อนโยนพูดจานุ่มนวล หลังตรวจเสร็จ หมอขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว สีหน้าหมอเปลี่ยนไปนิดหนึ่งเมื่อเปิดแฟ้ม ขอถามตรงๆนะคะ ตอนตั้งครรภ์คุณเคยถูกกระทบกระเทือนรุนแรงไหม เธอชะงักหัวใจเต้นแรงอีกครั้ง มือที่อุ้มลูกแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เกิดอะไรขึ้นเธอถามเบาๆ หมอมองหน้าเธออย่างอ่อนใจ ลูกของคุณมีบางอย่างผิดปกติที่สมองเล็กน้อย ไม่ถึงกับอันตรายชีวิต แต่เขาอาจพัฒนาช้ากว่าเด็กทั่วไป คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจอีกครั้ง เสียงในห้องดับลงจนได้ยินแค่เสียงหัวใจของเธอเอง เธอก้มมองลูกในอ้อมแขน ลูกที่เกิดมาพร้อมเสียงร้องและความหวัง แต่กลับต้องเริ่มชีวิตด้วยบาดแผลที่เขาไม่ได้ก่อ และทั้งหมดนั้นเป็นผลจากการกระทำของคนคนเดียว ความเงียบในใจของเธอแตกออกเป็นเสี่ยงๆ และในเสี้ยววินาทีนั้นเธอตัดสินใจบางอย่าง บางอย่างที่ไม่มีวันย้อนคืนได้ แต่ก็ไม่มีวันปล่อยให้ใครทำร้ายลูกของเธออีกต่อไป เธอกลับมาที่บ้านพักฉุกเฉิน มือยังคงสั่นเล็กน้อย แต่ใบหน้ากลับสงบนิ่งอย่างประหลาด ลูกน้อยในอ้อมแขนหลับสนิทไม่รู้เรื่องราวใดๆ เธอวางลูกลงเบาๆ ห่มผ้าให้แน่นหนา แล้วเดินไปหยิบโทรศัพท์ ปลายนิ้วเลื่อนไปยังเบอร์ที่เธอเคยลังเลจะโทรหา ปลายสายรับอย่างรวดเร็ว เสียงหญิงวัยกลางคนดังขึ้น นั่นเธอใช่ไหมหนูหายไปไหน น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยห่วงใย เธอนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ แม่ หนูอยากกลับบ้าน เงียบไปครู่ใหญ่ก่อนเสียงสะอื้นจะดังเบาๆจากปลายสาย กลับมาเถอะลูกแม่รออยู่ ความอุ่นไหลผ่านหัวใจ เหมือนแสงแรกของเช้า หลังจากคืนที่ยาวนานเกินไป เธอรู้แล้วว่าความเข้มแข็งของเธอไม่ได้อยู่แค่ในตัว แต่มันอยู่ในรากของผู้หญิงที่เลี้ยงเธอมา ผู้หญิงที่รออยู่ที่ปลายสายเสมอ แม้ในวันที่เธอหายไปอย่างไร้ร่องรอย แม้ในวันที่เธอคิดว่าตัวเองไร้ค่า หลังวางสายเธอเริ่มเก็บของ ไม่มากนักมีเพียงเสื้อผ้าเด็ก2-3 ชุด เงินสดที่เหลือไม่มาก กับสมุดบันทึกที่เธอจดไว้ทุกคำขู่ทุกการกระทำ ก่อนออกจากห้อง เธอหันไปมองลูก และกระซิบเบาๆ แม่จะไม่หนีอีกแล้ว แต่แม่จะกลับไปเริ่มต้นใหม่ในที่ที่ปลอดภัยสำหรับเรา เธอออกจากบ้านพักในเช้าวันถัดมา รถบัสเก่าๆสีฟ้าจอดรออยู่ที่สถานี เธอก้าวขึ้นรถพร้อมอ้อมกอดแน่นกับลูกน้อย แววตาเธอไม่หวาดหวั่นอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในมุมมืดของปั๊มน้ำมันใกล้ๆ เขาสวมหมวกปิดหน้ามือถือแนบหู เธอหนีไปได้แค่ชั่วคราว แต่ฉันรู้ว่าเธอจะกลับบ้าน เสียงหัวเราะแผ่วเบาแทรกมากับลม เขาก้าวขึ้นรถมอเตอร์ไซค์และเคลื่อนตัวออกไปตามถนนสายเดียวกันที่เธอกำลังเดินทาง รถบัสวิ่งช้าๆไปตามถนนสายเก่า ต้นไม้สองข้างทางไหวเอ็นตามแรงลม เสียงเครื่องยนต์สั่นสะเทือนใต้พื้นเท้า แต่ภายในใจของเธอกลับสงบอย่างน่าประหลาด ลูกน้อยหลับสนิทในอ้อมแขน เธอก้มมองแก้มอวบเล็กๆอย่างอ่อนโยน ริมฝีปากของเด็กขยับเบาๆเหมือนฝันดี เธอยิ้มจางๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ เธอหยิบสมุดบันทึกออกมา เปิดหน้าที่มีรอยขีดเขียนแน่นไปด้วยตัวอักษร บันทึกความเจ็บปวดบันทึกน้ำตา และบันทึกทุกความกลัวที่เธอเคยผ่าน แต่ในหน้าสุดท้าย เธอเขียนเพียงประโยคเดียว แม่จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายลูกอีกไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม รถเริ่มเข้าใกล้ชานเมือง ทุ่งนาเขียวขจีทอดยาวไปจนสุดตา บ้านไม้หลังเล็กๆปรากฏให้เห็นเป็นจุดๆและตรงหัวมุมทางโค้งเธอเห็นบ้านของแม่หญิงชราผมขาวยืนอยู่หน้ารั้วแววตาเต็มไปด้วยความคิดถึง เมื่อรถจอดสนิทเธอก้าวลงพร้อมลูกแม่รีบวิ่งเข้ามาสวมกอดโดยไม่พูดสักคำเธอซบไหล่แม่ร่างกายสั่นสะท้าน น้ำตาไหลออกมาเงียบๆไม่ใช่เพราะความเศร้าแต่เพราะในที่สุดเธอก็ได้กลับมายืนในที่ที่เธอควรจะอยู่ขณะนั้นเองที่อีกฟากหนึ่งของถนนสายเดียวกัน มอเตอร์ไซคันหนึ่งจอดเงียบอยู่หลังแนวไม้ชายคนนั้นถอดหมวกกันน็อกวางมันลงข้างตัวดวงตาของเขาจ้องมาที่บ้านหลังเล็กมือกำโทรศัพท์แน่นจนข้อขาวเขาเปิดแอปแผนที่ดูตำแหน่งอีกครั้งแล้วหัวเราะเบาๆอย่างพึงพอใจ ในที่สุดก็รู้แล้วว่าเธอไปไหนเสียงของเขาเย็นเยียบดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งร้ายเขาเลื่อนดูข้อความที่ยังไม่ได้ส่งออกบนหน้าจอเป็นข้อความถึงใครบางคน ที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าถึงเวลาที่เราจะจัดการเธอด้วยวิธีของเราเอง บ่ายวันนั้นท้องฟ้าเริ่มครึ้มแสงแดดจางหายไปหลังเมฆสีเทา ลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อนทั่วบริเวณแต่ภายในบ้านไม้หลังเล็กกลับอบอุ่นด้วยเสียงหัวเราะของเด็กน้อยเธออุ้มลูกนั่งอยู่บนเบาะข้างหน้าต่าง แม่กำลังเตรียมน้ำอุ่นในหม้อเก่ากลิ่นสมุนไพรลอยอ่อนๆทั่วห้อง บรรยากาศชวนให้เธอรู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปเป็นเด็กอีกครั้งพักผ่อนเถอะลูกเดี๋ยวแม่ดูหลานให้หญิงชรายิ้มอย่างอ่อนโยนเธอพยักหน้าช้าๆและเดินไปยังห้องนอนด้านหลัง ห้องเล็กๆมีเพียงฟูกบางผ้าห่มลายดอกและหมอนเก่าใบหนึ่งเธอนั่งลงอย่างเงียบเชียบแต่มือกลับควานหาโทรศัพท์ใต้หมอนแสงหน้าจอสว่างขึ้นเธอเปิดดูข้อความล่าสุดไม่มีสายจากเจ้าหน้าที่ไม่มีสัญญาณเตือนใดๆทุกอย่างเงียบเกินไป จนทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอพิมพ์ข้อความหาตำรวจขออัปเดตคดีข้ามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างไหมนิ้วเธอสั่นนิดๆขณะกดส่งเธอมองหน้าจออย่างใจจดจ่อขณะนั้นเองเสียงเบาๆดังมาจากหน้าบ้านเหมือนเสียงเครื่องยนต์ดับลง แล้วตามด้วยเสียงรองเท้าเดินเบาๆบนพื้นกรวดแม่ของเธอหันไปมองนอกหน้าต่าง ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้ารั้วสวมเสื้อคลุมสีเข้มหมวกปีกกว้างบดบังใบหน้ามือข้างหนึ่งถือกระเป๋าหนังเก่าๆจะมาหาใครเหรอแม่ถามผ่านรั้วเขาเงยหน้าขึ้นช้าๆแววตานั้นทำให้หญิงชราถอยหลังไปหนึ่งก้าวผมเป็นเพื่อนเก่าของลูกสาวคุณครับน้ำเสียงของเขานุ่มนวลแต่ในดวงตาแฝงความแข็งกร้าวอย่างบอกไม่ถูกเขาก้าวเข้าใกล้ทีละก้าวมือยังถือกระเป๋าแน่นภายในห้อง หญิงสาวได้ยินเสียงสนทนาเธอวางโทรศัพท์ทันที เดินเร็วออกมาทางประตูห้อง เมื่อเธอเห็นเขา ลมหายใจของเธอแทบหยุด ขาทั้งสองข้างแข็งทื่อราวกับถูกตอกติดพื้น เขายิ้มให้เธอแววตาเป็นประกายอันตราย ในที่สุดฉันก็เจอเธอจนได้ เขากล่าว ขณะที่ฝนหยดแรกเริ่มตกจากฟ้า และรั้วบ้านไม้เปิดออกช้าๆ โดยไม่มีใครเอ่ยคำใดอีกเลย ฝนเริ่มเทลงมาหนักขึ้น เม็ดฝนกระแทกพื้นดินและใบไม้ดังเปาะแปะ ลมเย็นพัดแรงจนม่านหน้าต่างปลิวไหว อากาศในบ้านที่เคยอบอุ่นบัดนี้ เต็มไปด้วยความตึงเครียด เขาก้าวผ่านรั้วเข้ามา รองเท้าเปียกชื้นเหยียบย่ำพื้นดินจนเกิดรอย สายตายังจับจ้องเธอไม่ละ รอยยิ้มที่มุมปากไม่ได้แสดงความยินดี แต่เต็มไปด้วยความหมายแฝง แม่ของเธอขยับมายืนข้างลูกสาว มือเหี่ยวย่นจับแขนเธอไว้แน่น หญิงสาวอุ้มลูกเข้าแนบอก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมา มาทำไมเสียงเธอเยือกเย็น เขาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเต็มไปด้วยการดูแคลน มาเอาสิ่งที่เป็นของฉันกลับไป เธอกอดลูกแน่นขึ้น เขาไม่ใช่ของเธอเขาเป็นลูกของฉัน เขาก้าวเข้ามาอีกก้าว ฝนเปียกเสื้อเขาจนแนบลำตัวเผยให้เห็นรอยสักที่แขน แม่ของเธอขวางไว้ ถอยไปไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจ เขาเลิกคิ้วอย่างเย้ยหยัน โทรไปสิ แต่อย่าลืมว่าฉันรู้ทุกอย่างรวมถึงที่นี่ และคนที่เธอรัก เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดภาพหน้าจอ เป็นภาพหญิงสาวในวันที่เพิ่งมาถึงบ้านหลังนี้ ถ่ายจากมุมไกลผ่านหน้าต่าง เธอเบิกตากว้าง ฝนยังคงตกต่อเนื่อง แต่ตอนนี้ความกลัวกัดกินทุกความกล้าของเธอ มือเธอเริ่มสั่นอีกครั้ง แม่กระซิบข้างหูเธอ เข้าไปข้างในเดี๋ยวแม่จัดการเอง เธอส่ายหน้า แต่แม่ผลักเธอเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เธอก้าวถอยหลังอุ้มลูกเข้าไปในบ้าน ปิดประตูลงเบาๆแล้วรีบล็อกจากด้านใน เสียงหัวใจเธอกระหน่ำไม่หยุด แต่ในสมองกลับวางแผนอย่างรวดเร็ว เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นอีกครั้ง พิมพ์ข้อความหาเจ้าหน้าที่ เขาเจอตัวแล้วอยู่หน้าบ้านโปรดมาด่วน เธอกดส่งทันที จากในบ้านเธอมองผ่านม่าน เห็นแม่ยืนประจันหน้ากับเขา สายฟ้าแลบวาบลงมาบนท้องฟ้าด้านหลัง เผยให้เห็นใบหน้าของเขาชัดเจน และในวินาทีนั้นเอง เขาล้วงเข้าไปในกระเป๋าหนัง ดึงของบางอย่างออกมาช้าๆ สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอก้าวถอยหลังไปอัตโนมัติ มันคือมีดพับขนาดเล็ก ใบมีดสะท้อนกับแสงฟ้า ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีสิ่งใดหนักไปกว่าความกลัวที่ทับถมอยู่ในใจเธอในตอนนี้ เสียงฝนกระทบหลังคาดังรัวราวกับกลองเตือนภัย หญิงสาวยืนตัวแข็งอยู่หลังประตู หัวใจเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกจากอก เธอโอบลูกแน่นขึ้นจนเด็กเริ่มกระสับกระส่าย นอกหน้าต่าง แม่ของเธอยังยืนอยู่ แต่ท่าทางเปลี่ยนไป ใบหน้าไม่สั่นไหวอีกต่อไปดวงตาคมกริบจ้องเขาแน่วแน่ เก็บมีดลงซะก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายไปกว่านี้ เสียงแม่ดังชัดท่ามกลางสายฝน เขาหัวเราะเสียงแหบต่ำชวนขนลุก เลวร้ายเหรอ ตอนนี้มันเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น มือของเขากำมีดแน่นขึ้น แต่ก่อนที่เขาจะขยับ เสียงไซเรนจากไกลๆก็ดังขึ้นกลางสายฝน แสงไฟสีแดงน้ำเงินกระพริบลอดผ่านแนวต้นไม้ เขาชะงักทันที ดวงตาเบิกกว้างหันขวับไปทางถนน เสียงรถตำรวจใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ล้อบดกับพื้นเปียกน้ำดังสนั่น แม่ของเธอไม่พูดอะไร เพียงมองเขาอย่างเงียบๆ เขามองไปทางรั้วมองไปทางถนน แล้วสบตากับแม่อีกครั้ง ฉันจะกลับมาเขาพูดเสียงเบา ก่อนจะวิ่งหนีหายเข้าไปในแนวป่า ใบไม้และฝนกลืนร่างเขาหายไปอย่างรวดเร็ว รถตำรวจจอดสนิทตรงหน้าบ้าน เจ้าหน้าที่กระโดดลงจากรถทันที วิ่งตรงไปที่แม่ของเธอ หญิงสาวเปิดประตูวิ่งออกมาทันทีพร้อมลูกในอ้อมแขน เขาหนีไปทางป่า แม่ตะโกนบอก เจ้าหน้าที่สามนายรีบวิ่งตามด้วยไฟฉายในมือ แสงสว่างสาดส่องไปในความมืด เสียงฝีเท้าและสัญญาณวิทยุดังประสานกัน หญิงสาวยืนนิ่งท่ามกลางสายฝน เสื้อผ้าเปียกชุ่มจนหนาวสั่น แต่เธอไม่รู้สึกถึงความเย็นอีกแล้ว มีเพียงไออุ่นจากร่างเล็กในอ้อมแขนที่ทำให้เธอยังยืนอยู่ได้ เธอมองไปทางแนวป่าที่มืดสนิท แม้เขาจะหนีไป แต่เธอก็รู้ดีการไล่ล่าครั้งนี้ยังไม่จบ และไม่มีใครรู้ว่าเขาจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ หรือในรูปแบบใด2 วันผ่านไปหลังค่ำคืนนั้น บ้านไม้หลังเล็กกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้ง เสียงฝนเงียบลงเหลือเพียงเสียงนกร้องและลมหายใจของเด็กน้อย ดอกไม้หน้าบ้านผลิบานภายใต้แสงแดดยามเช้า เธอนั่งอยู่ริมระเบียง ลูกน้อยหลับอยู่ในอ้อมแขน แม่กำลังรดน้ำต้นไม้ข้างบ้าน ใบหน้าของเธอมีรอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนเคย เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแจ้งความคืบหน้า พวกเขาพบกระเป๋าและเสื้อของเขาทิ้งไว้ในป่า มีรอยเท้าแต่ก็หายไปกลางทาง เขาหลบหนีได้แต่ไม่สามารถกลับมาใกล้เธอได้อีก เราออกหมายจับไว้แล้ว ตอนนี้เธออยู่ในความคุ้มครองของรัฐ เสียงของเจ้าหน้าที่มั่นคง เธอพยักหน้าอย่างเงียบๆ เธอรู้ว่าภัยนั้นยังไม่จบ แต่อย่างน้อย ตอนนี้เธอปลอดภัย และที่สำคัญกว่านั้นเธอไม่ต้องต่อสู้เพียงลำพังอีกต่อไป เธอลูบผมนุ่มของลูกเบาๆ ในใจเต็มไปด้วยคำสัญญา แม่จะสร้างโลกที่ปลอดภัยให้เธอ ไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยความกล้า เธอเงยหน้ามองฟ้า ก้อนเมฆจางลงเผยให้เห็นท้องฟ้าสีฟ้าใส อากาศสดชื่นหอมกลิ่นดินหลังฝน มันไม่ใช่จุดจบของทุกสิ่ง แต่มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ ของแม่คนหนึ่ง ที่เลือกจะลุกขึ้น และเดินต่อไป อย่างสง่างามและไม่หันหลังกลับอีกเลย